นั่นครับเรียบร้อยครับ บ่าวอีสานคนบ้านสวัสดีครับผม มาครับ นี่มาออกหมายตีปลาชะโดคือเก่าครับ ขอแต่งบ่าวอีสานครับ หกโอ มาลุ้นกันครับ หมายงามๆเลย
เป็นแบบใส่ของในเสือเลยบ่
โอ้ขันอ่อนเลย ขันอ่อนเนี่ย งัดไปตรงไหนเลย
เอ้า ปลาบัวทั้งตอนเลย ไม่เสีย
มีน้ำดากัน เออตีละขั้นแข็งมาเจอขั้นอ่อนเบาเร็วเลย กัดแล้วครับก็โดนหน่อยนี่ เกือบบเรียงสายบเรียง กึบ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  นั่นครับเรียบร้อยครับ โตหน่อยดีหาจังหวัดบ่ติด ว่าตัวเอาเรือมากินเลย โตหน่อยว่าอายุมันวัดบ่ติดเสีย ปลาดูปอกครับพี่น้อง นี่แหละครับที่สาเหตุว่ามันเป็นหยังบัดคือบ่ติดเถื่อครับ มีแต่ปลาโดปอกกันครับผมว่า จะจัดเป็นไงหุ่นแล้ว ทีมงานครับเอาเรือมาแล้วครับปลาขึ้นอยู่ไกลแห้งตีประถึง ไปครับ มันหมานครับมันหมาน